ศาลาการประเรียนหลังนี้เป็นของพระเจ้าขวัญ
ครับ
พระเจ้าขวัญเนี่ยเป็นรัชทายาทของพระเพทราชา แล้วพระเพทราชากับพระเจ้าเสือเนี่ย ปราบไม่ใช่ปราบ ยึดอำนาจจากพระนารายณ์
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ให้พระเพทราชาเนี่ยขึ้นครองราชย์
อ๋อ
แล้วพระเจ้าเสือเนี่ยก็คือ
เป็น
เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันนะเป็นพี่น้องกันตอนนี้แล้วตอนนี้รัชทายาทก็คือพระเจ้าขวัญเนี่ยก็คือลูกของพระเพทราชา
ครับผม ครับ
แล้วพระเจ้าเสือก็ฆ่า พระเจ้าขวัญ
พระเจ้าขวัญ
ตอนที่อายุประมาณสัก 13 อายุน้อยรัชทายาท
อายุน้อยอยู่เลย ครับ
พอจริงพระเจ้าขวัญเนี่ยต้องได้ขึ้นครองราชย์แต่ทำไมมาพระเจ้าเสือก็มาชิงอำนาจ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ทุบด้วยท่อนจันทร์การทุบด้วยท่อนจันทร์เนี่ยก็คือ
อืม
ไม้ท่อนจันทร์เนี่ยคล้ายๆไม้เบสบอลอย่างนั้นนะ
อืมอืมอืม
ที่ตีเบสบอลอย่างนั้นแล้วก็ตีป๊อกเดียวแล้วก็
ครับ
เลือดของกษัตริย์ห้ามตกถึงพื้น
อืม
ก็เลยต้องเอา อะไรสีแดงๆเอาถุงกำมะหยี่สีแดงหุ้มตัวแล้วก็ตีป๊อกเลยไม่ให้เลือดตกถึงพื้น
ถุงกำมะหยี่
นี่คือการ ทุบด้วยท่อนจันทร์
เรียกว่าเป็นการปราบดาภิเษก
แล้วเสร็จแล้วพระเจ้าเสือก็ได้ขึ้นครองราชย์ตอนที่พระเจ้าขวัญสวรรคตเนี่ยพระเจ้าขวัญก็ได้ ไปหาแม่
อืม
อยากกินแตงโมที่เหลือ กินแตงโม
อืม
ยังคาปากเลยตามที่เล่าตามที่หม่อมคึกฤทธิ์เล่าให้ฟังนะ
โอ้ อ่าฮะ
ว่าผลแตงโมเนี่ยยังคาปากเลยจะกินผลแตงโมที่เหลือ
อ๋อ
ทำไปทำมาก็โดน ทุบด้วยท่อนจันทร์นะตามที่ว่านะเสร็จแล้ว พระเจ้าเสือเนี่ยมีพระอาจารย์สองพระองค์ พระสองพระองค์คือมี สังฆราชแตงโม
อืม
ซึ่งอยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ยเป็นสังฆราชอยู่ที่อยุธยา
ครับ
นะครับอีกคนหนึ่งก็คือหลวงพ่อแสงวัดเขาบันไดอิฐนี่เป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าเสือพระเจ้าเสือสมัยก่อนก็ชอบออกไปตาม ออกเสด็จไปที่ต่างๆไปแบบปลอมตัวไป
อืม
มีองครักษ์คนหนึ่งแล้วก็ไปชอบไปชกมวยชอบไปอะไรชกมวยตีไก่แล้วอะไรต่ออะไรเงี้ยชอบ
อืม
เสด็จ นอกพื้นที่ แล้วชาวบ้านก็ไม่รู้จักด้วยทำไปทำมาพระเจ้าเสือก็ได้มอบศาลาการประเรียนหลังนี้ของพระเจ้าขวัญเนี่ยให้กับสังฆราชแตงโม
อืม
การที่จะมอบของกษัตริย์ให้กับประชาชนหรือให้พระต่างๆมันต้องทำการแก้เคล็ด นี่เป็นที่มาของว่าทำไม บานประตูเนี่ย ที่เขากล่าวว่าพม่าฟันจริงเท็จหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
เราเกิดไม่ทัน
ครับ
แต่ถ้าพม่าฟัน เนี่ยความสูงเนี่ยระดับสายตาเนี่ย 2 เมตร
ใช่
20 เซน
ใช่
แล้วคมฝานนะคมฝานอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วมันลั่นล้าวขึ้นไปข้างบน
ใช่มันร้าวข้างบน
ถ้าจะฟันจริงๆแล้วต้องห้อยหัวฟัน
ใช่
แล้
<laughs> ไม่จะทำทำไม
วจะทำทำไมแล้วจะทำทำไม
ใช่ ใช่ใช่
ระดับสายตามันอยู่แค่เนี้ย
ผม ใช่
ความลั่นล้าวเนี่ยคือรอยลั่นล้าวทั้งนั้นแหละจุด
ครับ
แสดงว่าเอาบานประตูเนี้ยลงไว้ข้างล่าง
อืม
เอาไว้ท่าอย่างนี้นะ
วางแล้วทำพิธี
แล้วก็ฟัน
จัดการ
ฟันทำพิธี
ตัดไม้ข่มนาง
อะไรก็แล้วแต่ก็แล้วก็ถวายให้
อะไรก็ตาม อื
แล้วแต่นี่คือ
ม
เคล็ด
เป็นของของคนที่อีกคนหนึ่งอยู่แล้วจึงว่า
แต่ที่บอกว่าพม่าฟันไม่จริงถามว่ามีคนฟันจริงไหมจริงแต่บานประตูเนี้ยเอาไว้ท่าไหนเอาไว้กับพื้นแล้วก็ฟัน
อืม อืม มาคือแล้วฟันจนเกิดแรงร้าวอย่างนี้
เกิดแรงล้าวข้างบนจากข้างบนจากตรงเนี้ยจุดเนี้ยที่คมฟันลงไปอะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมฟันอย่างเงี้ย
ครับ กึ้ง ใช่มันงัดใช่
นะ งัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ผมดูมันไม่ใช่มันไม่ใช่ร่องรอยแบบที่บอกว่าเป็นกระโดด
ใช่ไหม มันไม่ได้
มันไม่ได้กระโดดฟันหรือให้หัวฟันแน่นอน
ฟันตรงนู้นแล้วก็ยัง
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
นี่คือที่มาของ
แต่เราคิดตรงกัน
อ่า
<laughs> จริงๆโอ้
ฮะ